ท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ผมพาท่านไปดูห้องเปล่าๆยังไม่ได้แต่งอะไรนะครับ ไปดูว่าพอหลังจากที่มีคนมาซื้อห้องไปแล้วนะครับ ซื้อตึกแถว โครงการนี้ไปแล้วนะฮะจะเรียกให้สวยหรูว่า Home Office มินิอพาร์ตเมนต์หรืออะไรก็แล้วแต่สำหรับผมคือตึกแถวที่กลายพันธุ์นะครับ ตึกแถว Never Die ครับ ไปดูว่า เขาสามารถที่จะใช้ประโยชน์กับ ตึกแถวหลังนี้ได้ไงบ้างนะครับเป็นทั้งออฟฟิศ ร้านกาแฟ ขายอาหาร เป็นโฮสเทล แล้วก็เป็นอพาร์ตเมนต์นะครับเลมินิอพาร์ตเมนต์นะครับไปตามดูครับน่าสนใจมากนะครับ ครับจากข้างในข้างนอกนะฮะก็เข้ามาข้างในก็ wow effect นะว้าวสวยมากเลยนะครับมีการตกแต่ง ห้องนี้กว้างนะห้องประมาณ5เมตร50ร่วม6เมตรนะหน้ากว้างมากเลยเพราะการที่หน้ากว้างเนี่ยนะครับทำให้อาคารเนี่ยดูใหญ่กว่าปกติคือหลอกตาเราอะฮะ เสร็จแล้วก็มีการ ตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวง่ายๆนะครับเนี่ยเบาๆนะมีเคาน์เตอร์ นะนั่งชิลๆตรงนี้ครับนั่งทานกาแฟอะไรเงี้ยครับ ใช้พื้นเป็นลามิเนต แบบเป็นไม้นะครับก็ดูทำให้รู้สึก warm นะ การตกแต่งนี้ใช้ ความเป็นธรรมชาตินะฮะ ถึงแม้จะไม่ใช่ธรรมชาตินะฮะแต่ก็ทำหล่อให้เป็นธรรมชาตินี่ก็ทำให้ มินิอพาร์ตเมนต์ที่น่าอยู่มากเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับผมอยู่กับเจ้าของนะฮะ ซึ่ง คุณการสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาไกลมากนะมาจากทางเหนือเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทำไมมาอยู่แถวนี้ได้ไง
พอดี วิ่งมาทำงานทางนี้บ่อยแล้วเจอที่เนี่ยเป็นทำเลที่น่าจะทำธุรกิจได้ค่ะ
ก็เลยตั้งชื่อว่าทิชาบุรี
ใช่ค่ะ
ทิชานี่ก็คือชื่อของคุณการนี่แหละ
ใช่ค่ะ
หรือทิชาการใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วแขกที่มาพักเนี่ยนะฮะคือใครฮะ
ส่วนมากจะเป็นกลุ่มของวิศวกรที่เขาวิ่งดูงานที่นิคมอุตสาหกรรมอะค่ะ แล้วก็จะเป็นพวกอาจารย์ที่เขาจะมาสอน งานดูงานในนิคมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็การก็จะขายในกลุ่มของเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับมีมากี่ห้องตอนนี้เปิดกี่ห้องครับทั้งหมด
มีทั้งหมด12 ห้องค่ะแล้วก็
12 ห้องนะครับถ้าเป็นธุรกิจมินิอพาร์ตเมนต์กับมินิโฮสเทลเล็กๆเลยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้สุดยอดมากนี่ครับท่านผู้ชมครับใครจะเชื่อครับว่าตึกแถวเนี่ยพอเขากลายพันธุ์แล้วน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับร้านกาแฟนี่น่านั่งมากเลยกาแฟก็อร่อย นะครับนี่ผมจะได้อย่างเดียว น่าจะมีพวกน้ำพริกอ่องแกงฮังเลแคบหมู
อนาคต <laughs> ดี
ดีไหมฮะ เอาชาวเหนือฮะ
ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวผมขออนุญาต คุณการแล้วกันขออนุญาตเข้าเยี่ยมชมห้องหน่อย
ได้ค่ะ
เขาล่ำลือว่าที่นี่น่านอนมากเลย
ค่ะยินดีมากๆเลยค่ะ
นะครับเดี๋ยวไปดูห้องกันว่าห้องนี้ทำไมเขาเป็นที่นิยมมากเลยนะฮะ ผมย้ำนะนี่คือตึกแถวนะครับ ท่านจะเรียกอะไรก็แล้วแต่จะเรียกว่ามินิอพาร์ตเมนต์โฮมออฟฟิศก็แล้วแต่นี่คือ สารตั้งต้นจากตึกแถวนะครับเป็นห้องห้องห้องแล้วก็มีการดัดแปลงกลายพันธุ์มากลายเป็นร้านกาแฟนะครับ Yes Coffee นะฮะของคุณการ เป็นโฮสเทล มินิอพาร์ตเมนต์ก็ชื่อ
ทิชาปุรี
แล้วจะมีสาขาอื่นอีกไหม
ก็น่าจะ
ถ้าดีก็จะขยายอีก
ค่ะถ้าดีก็น่าจะขยายไปทางปิ่นทองสองค่ะ
ก็จับตาดูเธอนี่ดีนะครับต่อไปจะเป็นเจ้าแม่โฮสเทล <laughs> ดีไหม ครับเดี๋ยวขออนุญาตเดินชมห้องพักด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวชมพักอะไรครับ ท่านผู้ชมครับนี่ผมออกมาจากบริเวณ reception นะครับซึ่งเป็นร้านกาแฟด้วยนะครับ ท่านคงจำทางขึ้นเมื่อสักครู่นี้ได้นะครับนี่คือเริ่มกลายพันธุ์แล้วครับมีการตกแต่งแล้วนะครับเป็นทางเดินขึ้นติดวอลเปเปอร์นะครับเป็นรูปหอไอเฟลรูปโคลอสเซียมรูปบิ๊กเบนต่างๆก็สวยงามฮะทำลายความเป็นตึกแถวไม่มีเหลือเลยนะครับแต่ด้วยกันเนี่ย เป็น2ยูนิตต่อเนื่องกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูห้องว่าสวยขนาดไหนตามดูเลยครับ ชมครับนี่เป็น2ห้องติดกันนะฮะเรายังเห็นบันไดขึ้นข้างบนมีการใช้วอลเปเปอร์นะฮะนี่เป็นเทคนิคที่นี่น่าสนใจฮะง่ายๆแต่ได้ผลนะฮะ ถ้าเกิดสมมติว่า เราต้องการออกไปข้างนอกเราก็สามารถเปิดประตูออกข้างหลังได้นะครับเดี๋ยวดูห้องกันข้างในกันว่าเป็นยังไงครับ ว้าวนี่ครับห้องใหญ่มากนะ นี่เป็นห้องสวีทของเขานะครับ ceiling สูงโล่งโปร่งสบายครับ มีเตียงนะครับมี living area ที่นั่งเล่นมีโต๊ะ ทานอาหารนะครับ มีทุกอย่างพร้อมมูลนะครับมีโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ มีการใช้เทคนิคที่ง่ายๆที่ผมชอบที่นี่ครับคือการใช้วอลเปเปอร์นะครับเอาไปใช้นะฮะได้ผลนะฮะจากผนังสังเกตผนังนี่ครับเรียบๆสีขาวใช่ไหมครับ พอหลังจากที่เราติดแค่วอลเปเปอร์เป็นลายอิฐเท่านั้นเองนะครับห้องก็ bright up ขึ้นมานะครับ ถือว่าถึงพร้อมนะครับสำหรับตึกแถวกลายพันธุ์ผมคิดว่าตรงนี้ก็น่าจะเป็น ตัวอย่างหนึ่งที่ functional คือหมายความว่าใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็ ประหยัดเนี่ยนี่คืออาการลิโกไฮโซ low cost ตัวจริงเลยนะครับ ที่อยู่ใกล้นิคมปิ่นทองนะฮะบรรดาพวกวิศวกรพวกคนมาติดต่อนิคมก็พักที่นี่นะครับ ก็ไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วผมว่า perfect ครับท่านผู้ชมครับคงจำบริเวณข้างนอกได้นะครับพอกลายพันธุ์นะฮะมีการมุงโพลีคาร์บอเนตให้แสงนะครับเหลือเฟือเลยแต่ช่วยกันฝนนะครับมีการทำ ใช้พวก กระเบื้องซีเมนต์นะครับ พวกวิวบอร์ด smart board เนี่ยตีเป็นระแนงนะครับมีการปูพื้นหญ้าเทียมนะครับมีที่นั่งนะครับสำหรับ นั่งชิลๆสำหรับคนพักอยู่ในอพาร์ตเมนต์หรือพักในโฮสเทลนะครับ ก็คงไม่ได้ดีกว่านี้ครับผมว่านะครับเป็น solution ที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับผมหวังว่า ท่านผู้ชมชมรายการในสัปดาห์นี้เนี่ย เอาแนวคิดนี้ไปใช้เป็นประโยชน์จริงๆครับ ลมก็พัดโปร่งสบายนะครับ ก็ถึงพร้อมครับ ยกนิ้วให้เลย ครับเมื่อสักครู่คงจำตึกแถวยังไม่กลายพันธุ์ได้นะครับที่ยังไม่ตกแต่งนี่เริ่มตกแต่งแล้วฮะมีการใช้วอลเปเปอร์นะครับเป็นลายอิฐ หลอกตาฮะนึกว่าเป็นผนังอิฐแต่จริงไม่ใช่วอลเปเปอร์นะฮะ เล่นกับสีนะครับสีสดๆสี ส้มนะครับเป็นเกี่ยวเรื่องเป็นแก้วไวน์ต่างๆเนี่ยเสร็จแล้วก็ ซ้ายมือผมขวามือผมนี่คือห้องนะฮะ เดี๋ยวไปดูห้องนี้กันว่าเป็นไงนะครับ มีการวาง prop ตกแต่งนะฮะ พวก แจกันดอกไม้ประดิษฐ์นี่นะครับ ผมชอบนี่มากเลยนะครับการเบรกสีนะฮะด้วยสี สดๆสี แดงเข้มเนี่ยทำให้ห้องนี้ bright มากพื้นที่นี้ bright มากนะครับอยู่ข้างในครับ ครับที่ในห้องครับก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งฮะเมื่อกี้เราเห็นการตกแต่งภายในรูปแบบอีกรูปแบบแล้ว หมายความว่าไงครับหมายความว่าแต่ละห้องเนี่ยสามารถแต่งโดยไม่เหมือนกันเลยก็ได้นะครับนี่ฮะ มีเตียงอันนี้จะเป็นผู้หญิงหน่อยนะครับมี ลายดอกไม้ฮะดอก เบญจมาศนะครับมีหมอนอิงรูปหัวใจนะครับก็ ผมว่ามันก็มีอะไรที่ดีกว่านี้นะสำหรับห้องราคา หลักหลาย900 พันกว่าบาทนะครับสมบูรณ์เลยนะครับมีตู้เย็น มีตู้เสื้อผ้านะครับ มีที่นั่งเล่นรับทานอาหารนะครับ นี่ใช้ Roman blind ครับ Roman blind นี่ผมแนะนำให้ใช้นะครับคือถ้าเรามีพื้นที่น้อยๆเนี่ยครับ พวกนี้จะกินพื้นที่น้อยมากแล้วแสงเหลือเฟือฮะแสงเหลือเฟือเลยนะครับ โล่งโปร่งสบายนะครับทุกอย่างก็ถึงพร้อม ดีใจนะฮะที่ได้มาเห็น บ้านที่ผมรักมากเลยคือตึกแถวนะครับผมเป็นคนที่เกิดโตจากตึกแถวฮะ สมัยคุณยายผม คุณย่าผมอยู่ตึกแถวผมก็เฝ้าดูตึกแถวว่าเขาจะมีการคลี่คลายกลายพันธุ์ยังไงให้อยู่รอดนะครับตึกแถวนี่ผมเชื่อว่า never die นะครับ ถ้าที่ไหนไม่ตึกแถวเนี่ยขอให้รู้นะครับว่าที่นั่นเศรษฐกิจดีแน่นะครับเป็นเครื่องชี้วัดที่ดีที่สุด ถ้าที่ใดเห็นตึกแถวเปิดเต็มหมดเลยคึกครื้นเนี่ยเศรษฐกิจดีแน่นอน แต่ที่ไหนเห็นตึกแถวปิดเป็นฟันหลอก็หมายความว่าเศรษฐกิจเริ่มไม่ดีแล้วนะครับตึกแถวต้องสู้ต่อไปครับเพื่อที่มีชีวิตรอดนะครับข้างล่างค้าขาย ข้างบน ถูกออกแบบให้เป็นมินิอพาร์ตเมนต์เป็นโฮสเทล เป็น bed and breakfast หรือเป็นโรงแรมขนาดเล็กเป็น boutique hotel นะครับที่นี่คือตัวอย่าง ที่ไม่ต้องการคำอธิบายครับเพราะเราได้เห็นของจริงแล้วนะครับลองไปใช้เลยครับ แล้วผมเชื่อว่าทั่วประเทศคงนำเอาแนวคิดของตึกแถวกลายพันธุ์ที่ผมพามาดูวันนี้ ไปต่อยอดเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยนะครับเยี่ยมมาก ท่านผู้ชมครับผมใช้เวลาหลายชั่วโมงครับกับการเฝ้าดูการเปลี่ยนแปลงของตึกแถวนะครับที่กำลังวิวัฒนาการไปเรื่อยครับตามสภาพเศรษฐกิจสังคมนะครับที่นี่แต่เดิมไม่ก็มีตึกแถวแล้วครับเป็นที่รกร้างว่างเปล่าครับ วันดีคืนดีก็มีนิคมอุตสาหกรรมเกิดขึ้นนะครับ นิคมอุตสาหกรรมปิ่นทองครับความเจริญก็ไหลไปที่นี่นะครับตึกแถวก็ได้เกิดขึ้นนะตึกแถวก็เหมือนกับ สำหรับผมแล้วเหมือนกับ สิ่งที่มีชีวิตนะฮะเขาต้องปรับตัวเขาเองนะครับข้างหลังผมเนี่ย คือตึกแถวกลายพันธุ์ครับพิชาบุรีนะครับ ก็เป็นที่ที่ผมอยากจะมาเยี่ยมเหลือเกินนะครับ ผมเห็นพลวัตอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ตรงนี้ครับที่จะเคลื่อนตัวไปนะครับ ผมเชื่อว่าเป็นประโยชน์ฮะ แฟนๆที่มีตึกแถวทั้งประเทศนี่ก็เอาแนวความคิดไปใช้กันดูนะครับตึกแถวนี่ถือว่าเป็น บ้านในบ้านประเภทหนึ่งนะครับสำหรับผมนะครับสำหรับคนรักบ้านเนี่ย ที่จะอยู่คู่สังคมไทยอีกนานเนี่ยนะครับอยู่อีกนานเลยนะครับก็วันนี้สาระรู้ของคนรักบ้านมีแค่นี้ครับเอาไว้สัปดาห์หน้าผมพาแฟนๆเนี่ยไปเยี่ยมชม บ้าน ที่สวยๆอีกนะครับวันนี้ก็ คงมีแค่นี้ครับแล้วก็พบกันใหม่นะครับที่เก่าเดิมครับวันนี้ต้องลาทุกท่านครับสวัสดีครับ